วิธีสมัครบัญชี Gmail อัปเดตใหม่ล่าสุด ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกถ้ามือถือของใครนะครับ เป็นมือถือเครื่องใหม่เลย ไม่มีบัญชี Gmail เลยสักบัญชีเดียวในมือถือเครื่องใหม่ของเรานะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ อย่างแรกนะครับ ให้เราไปที่หมวดหมู่ของคำว่า Google ก่อนนะครับ กดเข้าไป เราจะเห็นคำว่า Gmail แบบนี้ ให้เรากดที่ Gmail ตัวนี้เข้าไปได้เลยครับ แล้วทำการกดรับทราบ แล้วเพิ่มบัญชี Gmail ของเราเข้าไป กดรับทราบ แล้วกดตรงนี้ครับ เพิ่มที่อยู่อีเมล กดเพิ่ม แล้วเลือก Google ครับ แต่ถ้าของใครไม่มีแบบนี้นะครับกดย้อนกลับไปครับ สมมุติว่าถ้าของเพื่อนๆนะครับ ไม่มี Google กด Google เข้าไปแล้วไม่มีบัญชี Gmail แบบนี้นะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ ให้เราไปที่ Play Store เขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้แบบนี้ ให้กดลงชื่อเข้าใช้ จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ จะคล้ายกับแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ สร้างบัญชี แล้วเลือกสำหรับตัวเอง ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อนามสกุลลงไปครับ ซึ่งเขาจะบอกเลยครับว่านามสกุลนี้ไม่บังคับนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เมื่อกรอกใส่เสร็จกดถัดไป เขาจะให้เราใส่วันเดือนปีเกิดของเราลงไปครับ ปีในที่นี้จะเป็นปีคริสตศักราชนะครับ เมื่อใส่เสร็จให้มากดเลือกเพศครับ เพศในที่นี้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นชายหญิงหรือไม่ต้องการตอบก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ หลังจากนี้แล้วกดถัดไป เขาจะมีตัวอย่างให้เราเลือกครับ เลือกเป็นชื่อที่อยู่อีเมลของเรานะครับ ว่าเราต้องการเป็นชื่ออีเมลอะไรนะครับ เราก็เลือกได้เลย หรือเราจะสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกสร้างเองนะครับ เราก็กดใส่พิมพ์ชื่อลงไปครับ พิมพ์เสร็จกดถัดไป ถ้ามีตัวหนังสือสีแดงๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็อ่านนิดนึงครับ เขาบอกว่าชื่อตัวนี้นะครับ มีคนใช้แล้ว ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนชื่อครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จกดถัดไป เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านของเราครับ เราก็ใส่รหัสผ่านลงไปครับ แนะนำให้ใส่ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขผสมไปด้วยนะครับ เมื่อกรอกใส่รหัสผ่านเสร็จกดถัดไป เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่โอเคใช่เลย กดถัดไป มาถึงหน้านี้นะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ แล้วมาแตะแถบสีน้ำเงินตรงนี้ครับ จากนั้นกดยอมรับ เพียงแค่นี้เราก็ได้บัญชี Gmail มาอยู่มุมขวาบนของ Play Store แล้วครับ ตรงนี้กดเข้าไปดูครับ อันนี้คือบัญชี Gmail ของเราครับ เราสามารถเอาบัญชี Gmail ตัวนี้นะครับ ไปใส่กับแอป Gmail ได้เลยนะครับ ถ้าของใครนะครับ ไม่มี Google แล้วไม่มีแอป Gmail อย่างที่แนะนำดังกล่าวมานะครับ ก็ให้ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Gmail ตรงนี้ได้เลยครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้บัญชี Gmail มาติดตั้งบนมือถือเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ